สวัสดีครับเพื่อนแฟนเพจ Zoom Rayong วันนี้อยู่กับแอดมิน031นะครับ อยู่ถนนกอกยายชาครับถนนกอกยายชา หน้า CJ ครับซุปเปอร์หน้าซุปเปอร์ CJ นะครับ มีอุบัติเหตุครับอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์กับรถยนต์ครับ มีชายผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายนะครับ1ราย เพื่อนแฟนเพจที่ใช้รถใช้ถนนตอนนี้ ที่เดินหน้าเดินทางมาจาก
พิมพ์ป้ายทะเบียนให้หน่อย
ตลาดลาวนะครับมุ่งหน้าถนนสุขุมวิทหรือวัดกอกยายชานะครับก็โปรดชะลอความเร็วกันสักหน่อยนะครับชะลอความเร็วกันสักหน่อยตอนนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ เพราะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลก็ ทำ
แก้เข้าถึงไม่ผ่านถึงแล้วนะครับ
ครับ กำลังปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บอยู่นะครับ ก็ เบาๆกันหน่อยนะครับเบาๆกันหน่อยนะครับ ท่านที่เดินทางมาจากสุขุมวิทมุ่งหน้าตลาดลาว ก็เบาๆกันด้วยนะครับ ตอนนี้มีไฟวาบๆอยู่ครับมีไฟวาบๆอยู่ เปิดให้ท่านได้รู้ว่ามีอุบัติเหตุนะครับ ก็ ใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวังกันหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ ก่อนถึงหน้า วัดกอกยายชานะครับ หน้าซุปเปอร์ซีเจนี่นะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น รถจักรยานยนต์กับรถยนต์นะครับ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1รายเป็นชายนะครับเป็นชาย ก็ ช่วยกันกดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ กดแชร์ ให้กับเจ้าหน้าที่อาสาทุกๆท่านทุกๆนายนะครับที่มาอำนวยความสะดวกในวันนี้นะครับ มาอำนวยความสะดวกให้กับ ผู้ได้รับบาดเจ็บ และ ก็ปฐมพยาบาลให้ผู้ได้รับบาดเจ็บเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ อาสาสว่างพรกุศลนะครับ ครับ แล้วก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ หน่วยกู้ชีพเทศบาลตำบลเนินพระด้วยนะครับที่มาเปิดไฟวาบๆให้นะครับ ครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาอำนวยความสะดวกนะครับ ครับเพื่อนแฟนเพจที่เดินทางมาจากตลาดลาวนะครับมุ่งหน้า สุขุมวิทนะครับ ใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวังหน่อยนะครับควรระมัดระวังสักนิดนึงนะครับ ตรง หน้าซุปเปอร์ซีเจนี่นะครับมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ ครับ ค่อยๆกันครับค่อยๆกันครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่สว่างพรกุศล ที่มาอำนวยความสะดวก แล้วก็เจ้าหน้าที่ กู้ชีพ เทศบาลตำบลเนินพระนะครับ ครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็นำผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวผมสอบถามว่าส่งโรงพยาบาลไหนนะครับ
แจ้ง Zoom Rayong 028 จบการรายงานสด
โรงพยาบาลระยองครับ
เอาส่งโรงพยาบาลระยองนะครับเอาไปส่งโรงพยาบาลระยองนะครับเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
อุบัติเหตุ ที่น้องเห็นครับ
พี่อันนี้เพจไหน
ส
ระยองทราบเปลี่ยนศูนย์ 8
นะครับ
เพจไหน
รายงานสดกรณีม
เพจไหน
40เขตพื้นที่เราเห็นเขต
เขตเนินพระ
เพจไหน
พื้นที่มาป่า
อ๋อ Zoom Rayong ครับ
ศูนย์ระยองอ๋อไอ้ที่เคอร์ฟิวเล่าแล้วครับ
611 028 07 ใน
อะไรนะครับ
ไอ้ที่ถ่ายเคอร์ฟิวเล่าไปแล้วครับ
ตรวจสอบ
โรฟิว
ไอ้ที่ถ่ายอ๋อศูนย์ระยองใช่ไหมพี่
ระยอง 1938
ชื่อเพจศูนย์ระยองเลย
หมวก8เพิ่มเติมผู้ได้รับบาดเจ็บ
สวัสดีครับพี่เจอครับ
ครับ
ที่รู้สึกตัวเป็นชาวต่างชาติ
ครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณเจ้าหน้าที่สว่างพรกุศลนะครับสว่างพรกุศล
เดี๋ยวจะไปช่วยพยายามหาตัวนะตอนนี้เดินหายไปไหนไม่รู้
ตอนนี้ผู้ได้รับบาดเจ็บก็ได้นำส่งโรงพยาบาลระยองเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่สว่างพรกุศล เพื่อนแฟนเพจที่ใช้รถใช้ถนนตอนนี้ก็เห็นไฟวาบๆนะครับไฟวาบๆครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้นำ ผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วครับ โดยรถกู้ชีพ เทศบาลตำบลเนินพระนะครับ ครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ เพื่อนแฟนเพจที่ใช้รถใช้ถนนก็ควรระมัดระวังกันหน่อยนะครับตอนนี้ เป็นอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุ หน้าซุปเปอร์ซีเจเลยนะครับหน้าซุปเปอร์ซีเจกอกยายชานะครับถนนกอกยายชา มุ่งหน้า ถนนสุขุมวิทนะครับ หรือท่านที่มาจากสุขุมวิทก็มุ่งหน้าไปตลาดลาว ใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับใช้ความระมัดระวังหน่อยครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมไปหา ทะเบียนรถผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนนะครับ พี่ครับ ผู้ได้รับบาดเจ็บขับรถคันไหนขี่รถคันไหนครับ ครับผู้ได้รับบาดเจ็บก็ ที่ใช้รถ Honda นะครับ Honda Wave i ครับ ทะเบียน1กไก่ดเด็ก3102ระยองนะครับ1กไก่ดเด็ก3102ระยองนะครับ ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ เป็นเวฟไอนะครับ สีดำขาวนะครับสีดำขาว สีดำขาวครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ อาสา กู้ภัยสว่างพรนะครับกู้ภัยสว่างพรที่นำผู้ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลระยองนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากๆครับแล้วก็ขอบคุณที่มาอำนวยความสะดวกให้ด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกนายนะครับ ครับขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกนายเลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับเป็นกำลังใจให้ผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยครับ ขอเป็นกำลังใจให้ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนแฟนเพจ ครับ ตอนนี้ก็ เคลียร์แล้วนะครับกำลังเคลียร์เส้นทางนะครับตอนนี้ เจ้าหน้าที่อาสาสว่างพรกุศล กำลังเคลียร์เส้นทางนะครับเคลียร์เส้นทางให้ ผู้ใช้รถใช้ถนนได้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ครับ ตอนนี้เดินทางก็ควรระมัดระวังสักนิดนะครับตรงหน้า CJ พอดีเลยนะครับตรงหน้า CJ พอดีเลยครับ ครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เคลียร์ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ อาสาสว่างพร กุศลทุกท่านทุกนายนะครับ แล้วก็มาอำนวยความสะดวกให้นะครับขอขอบคุณมากๆนะครับ ช่วยกันกดแชร์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ช่วยกันกดแชร์ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่กัน ทุกท่านทุกนายนะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่มากๆนะครับ ก็ตอนนี้เคลียร์เส้นทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ 031 ก็ขอฝากแจ้งเตือนขอฝาก
แยก 6แยกซูมระยอง027 028 4จุดเกิดเหตุ
เพื่อนๆแฟนเพจสักหน่อยนะครับ ตอนนี้
อาสาเจอผู้ได้รับบาดเจ็บที่เดินหายไปยกเลิก
เพื่อนๆท่านใด ที่จะช่วยกันซับน้ำตานะครับซับน้ำตาให้กับผู้
ไม่หารหัส
อุทกภัยครับหรือน้ำท่วมครับ ก็บริจาคได้นะครับบริจาคได้นะครับ
270 84 เกิดเหตุ25 เขต
บริจาคได้ที่วงเวียนสุนทรภู่นะครับสุนทรภู่
228
แล้วก็
9 43
หนองบอนครับจุดหนองบอนเลยนะครับสยามนะครับ ที่จุดสยามหนองบอนบริจาคได้นะครับ แล้วข้างวัดห้วยโป่งอีกที่หนึ่งครับ บ้านช่างน้อยครับบ้านช่างน้อยรับบริจาคช่วยกันซับน้ำตาคนละเล็กคนละน้อย ครับ ผู้ที่ ได้เดือดร้อนครับ ช่วยกันซับน้ำตาครับ ที่บ้านฉางครับ บ้านช่างโอเลยนะครับบ้านช่างโอ บ้านช่างโอครับ รับบริจาค อาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ไปช่วยกันซับน้ำตากันด้วยนะครับซับน้ำตาคนที่เดือดร้อนอยู่นะครับตอนนี้ ครับ เราก็จะไปน่าจะไปวันที่22นะครับวันศุกร์ที่22นะครับไปซับน้ำตาให้กับ ชาวบ้านผู้ที่ได้รับเดือดร้อนนะครับ ช่วยกันซับน้ำตาคนละเล็กคนละน้อยนะครับ แล้วแต่ศรัทธาครับแล้วแต่ศรัทธานะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนแฟนเพจทุกๆท่านทุกๆนายนะครับ ครับ จุดรับบริจาคก็ย้ำเลยนะครับย้ำ หน้าวงเวียนสุนทรภู่ร้าน ตีเล็กวุ้นเส้นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็ จุดรับบริจาคที่หนองบอนอีกที่หนึ่งนะครับสยาม จุดหนองบอนนะครับ ข้างวัดห้วยโป่งก็บ้านช่างน้อยเลยนะครับบ้านช่างน้อย บ้านช่างน้อย รับบริจาคแล้วก็บ้านฉาง ก็บ้าน ช่างโอหรือแอดมินโอของเรานี่แหละครับ ครับก็รับบริจาค ข้าวสารอาหารแห้งหรือยาครับ ยา แก้โรคทุกๆอย่างครับ ไปช่วยกันซับน้ำตากันนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆแฟนเพจทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายนี้ ผม 031 ก็ขอขอบคุณ เพื่อนแฟนเพจทุกท่านทุกนาย ที่ติดตามพวกเรา แล้วก็โปรดติดตามพวกเราในซูมไทยแลนด์ด้วยนะครับโปรดติดตามพวกเราในซูมไทยแลนด์ ช่อง YouTube ด้วยนะครับช่อง YouTube ของเรา Zoom Rayong ช่อง YouTube อะครับติดตามด้วยนะครับ ซูมไทยแลนด์ของเราก็จะขยายให้ยิ่งใหญ่ให้เพื่อนแฟนเพจทุกๆท่านทุกๆนายนะครับ ได้เข้ารู้ถึงข่าวทุกจุดทุกที่เลยนะครับ นี่แหละที่มาของ Zoom Rayong กับซูมไทยแลนด์จะขยายให้ใหญ่ ให้เพื่อนแฟนเพจได้รู้ได้ติดตามกันทุกที่เลยนะครับ ครับกำลังขยาย เป็นซูมไทยแลนด์โปรดติดตามพวกเรา ช่องซูมไทยแลนด์กันด้วยนะครับ เราจะเสนอสิ่งที่ดีๆนะครับ มีให้ เพื่อนแฟนเพจทุกท่านทุกนายเลยนะครับ ครับ Zoom Rayong ของเราก็คิดให้ทำให้นะครับไม่ได้คิดเอาทำเอา ก็ขอขอบคุณ เพื่อนเพื่อนแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ติดตามพวกเรามาสุดท้ายนี้ 031 ก็ขอสวัสดีครับ